แกล้งสูบบุหรี่นะครับ
โอ้ยเนี่ยนะบ่มักว่ะ
อ้าวว่าอุตส่าห์ซื้อมาแพง
เธอ
อะไร
คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำจากท่านผู้ใหญ่นะครับ วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ดูแล้วอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะครับนะครับท่านผู้ชม
โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คือทุกคนเห็นผมไหมอยู่ข้างนอกนะตอนเนี้ย อยู่ข้างนอกห้องนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็กซ์ เดอะ ทอยเรด นะครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณแบบจะทุ่มหนึ่งแล้วนะ ก็จะแบบมืดๆสักหน่อย คือวันนี้ ผมโดนแกล้งไปหลายคลิปมากครับทุกคน เออ คือผมอยากอยากอยากเอาคืนนะครับทุกคนพูดง่ายๆผมอยากเอาคืนอ่ะ ก็มีน้องๆขอมาบอกว่าอยากให้พี่เอ็กซ์ทำคลิปแกล้งสูบบุหรี่นะครับ แต่ว่าการสูบบุหรี่เป็นสิ่งไม่ดีนะครับ อย่าลอกเลียนแบบนะ คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกนะครับ อย่าลอกเลียนแบบนะน้องๆหนูๆนะครับ ทุกคนโอเคไหม ตอนนี้ผมก็ไปได้ไปซื้อบุหรี่มานะครับ ทุกคน แต่ว่าแจนอะมันอยู่ในห้อง ผมอะออกมาเปิดกล้องอยู่ข้างนอก แล้วแจนอะมันนั่งเล่นเกมอยู่ในห้อง ผมก็จะแบบ ไม่ได้สูบจริงๆอะครับ แค่แบบจะแบบ จะแบบให้ให้แจนมันเห็นแบบบุหรี่เฉยๆนะครับ แต่ว่าผมเป็นคนที่ไม่สูบบุหรี่อยู่แล้วนะครับ ผมลืมซื้อไฟแช็กอะประเด็นน่ะ ผมต้องรีบไปซื้อไฟแช็กปั๊บ ผมจะไม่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 ต้องซื้อ ผมงั้นไม่ต้องซื้อไฟแช็ก เอาแค่บุหรี่เฉยๆ ก็จะแบบทำแบบเครียดนะเครียดแบบ เครียดแบบแล้วก็แบบ คิดเครียดอะอยากอยากแบบคิดคิดเรื่องอ่าแบบมีเรื่องให้เครียดแล้วก็แบบจะแบบจะเอาบุหรี่มาดูดนะครับ เอ่อเราก็ไปดูว่าแจนมันจะมีปฏิกิริยาอะไรกับผมนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรทุกคนก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปมาเลย คือผมโดนไปเยอะ ตอนนี้ผมจะเอาคืนบ้างนะครับ ว่ามันจะแบบ โทรฟ้องแม่ผมไหมอะไรประมาณนี้นะครับ เจอกันครับไป
โอ้ยแล้ว อ้าวแล้ว
เป็นยังไงเป็นคนเก่ง
เป็นยังไงโอ้ยปืนกับปืนกากเอาหาเก็บปืน
เอาไปหาอยู่นี่มันบ่มี ไปลงกับไปลงอยู่ป่าพุ่นเนาะ
เธอไปโดนยังล่ะ
เล่น เอ ดับเบิลยู ว่ะ
ไทย เอ ดับเบิลยู เซ
นี่เด็
เอาแม่ เอาอีก เนื้อ นี่ทำไม เอ ดับเบิลยู ยิงหัวเอาทำไม นี่ ยังสิบวกเลยเนาะ
ชิวๆ <coughs> แต่อยากจะไม่พูดจะไม่บอกใคร เธอเห็นหยังอ่ะ
เนี่ย
เอาเห็นหยังนะนิสัยบ่ดี
แล้วไฟใส่
เธอเห็นหยังของเธอเอา
จะดูดบุหรี่ทำไม
สิเฮ็ดเฮ็ดหยังนิสัยบ่ดี
เครียดไม่เรื่องปวดสมองไอ้เครียดสิดูดซื่อๆนี่แหละ
เครียดเรื่อง
มา
ไร้สาระ โอ๊ย
อะไร
เฮ็ด อิหยังล่ะ
ไม่อ่ะ
เป็นบ้า
ดูดบุหรี่ไง
ดูดเฮ็ดหยังล่ะ
เอา หอมเนาะ
อืม ส้นตีนแล้ว
อุ้ยตกว่ะ เรื่องหมากว่าคนดูดบุหรี่
มึงบ่น่าถามบ่
เรื่องหมากว่าคนดูดบุหรี่
เอา ถามหาพระแสงหยังล่ะ
เอ้า
มักจั่งใดบุ
นั่นนี่มาเขากระดูดบุหรี่
เอาที่มึงสบายใจโลดเอง
เสี่ยงนะไปดูดมาโดนนะ
กูยังว่าอยู่
อยากดูดไง
ไปไกลๆมันเหม็นว่าบ่ชอบ บ่ชอบผู้ชายนิสัยหมาๆแบบนี้
เอา เห็นนะ
สิไปไสก็ไป แล้วแต่ก็หนีแหม ไปหาเฮ็ดหม้องอื่นพู้นไปมึงสิไปไสมึงก็ไปเด้อ บ่มักว่านิสัยบ่ดี
หอมอ่ะ หอมมาเด้อ
ตายแหน่แม่เนาะตายคากันเลยแม่เนาะ
อืม
เอ้ามันไปไสวะตัวนั้น เอกอย่ามาใกล้ปวดสมองเด้อ อย่ามากวนประสาทกูอีกเด้อ สิมาซูดอาดซูดอาด
เอาม้วนไปเลยดูดไปเลยสองม้วนไปเลย
ดูดมันแปดม้วน ดูดหยังหน่อยแท้ดูดมื้อละได้หลายม้วนนั่นจะได้ตายเร็วๆ โอ๊ยกูสิตบเอาอยู่
อะไร
เฮ็ด
อ่ะ
หยังล่ะ
ทำไมก็มาบอกคนดูดบุหรี่เขาถามกันเลย
บ่
เอา
ไปกับไปเด้อไปไกลๆ
เอา ก็ดูดแบบ มั่วๆไง
มามั่วหยังล่ะ
เขาเครียดเขามีเรื่องให้เครียดเขาอยากดูด
เครียดเรื่อง ก็เว้ามาสิคิดช่วย
โอ้ยมีเรื่อง มีเรื่องให้คิดหลาย
เรื่องอะไร
อ่า
เรื่องอะไรเว้ามา
หลายอะไร
เรื่องหยังก็เว้ามาติล่ะ
ก็ไฟเส
แนวแก้ปัญหามันมีตั้งหลายอย่างเป็นหยังต้อง เฮ็ดแบบนี้ ฉันบ่ชอบแล้วฉันจะเลิกกับเธอ
เลิกอีหยังเขาดูดบุหรี่ซื่อ
ก็ช่างบ่ชอบคนมันไม่ชอบก็คือไม่ชอบปะ คันแจนเฮ็ดเอาคันแจนเฮ็ดบ้างล่ะเอาเอาแหม
เอาบ่ล่ะ
เอาแหม
ดูดบ่ล่ะ
ไปหาไฟแช็กมาก่อน
<laughs> แหละ ไม่แสกเด้อ
แล้วเธอจะรู้สึกจั่งใด
อืม
เธอจะรู้สึกจั่งใดล่ะคันแจนเฮ็ดบ้าง
อืมอยากดูดน้ำกันใช่มันล่ะ
กวนตีนแล้ว หืมสิซัวปานนี้เด้อ
ตัวอย่างเงี้ยดิ
ซัวก็ซัวหม้องมันซัว จะไปหาผู้บ่าวใหม่
อู้
จะไปหาผู้บ่าวใหม่แล้วกูบ่เอามึงแล้ว
ก็ไฟหาไฟมาดูดนะ
โอ้ยแกนะบ่มักว่ะ
อ้าวว่าอุตส่าห์ซื้อมาแพง
แพงหยังล่ะกูทิ่มก่อนน่ะ บ่ชอบ อีไปเฮ็ดก็ไปเฮ็ดไกลไกลพู้นไปอย่ามาใกล้บ่มัก
เอา
อืม
อะไร
สิมาเฮ็ดดูดดูดอยู่นี่ล่ะห่วยมันหมู่เล่นเด้อนี่ สิมาแจบปากใส่เฮ็ดหยังอะ
ทำไมอ่ะ แค่เขาขอดูดบุหรี่ซื้อมันกี่เป็นอย่างเดียว ฮะ
เป็น
เป็นอย่าง มันเป็นยังไงเขาดูดบุหรี่
เป็นก็บ่ชอบไง
คนอื่นเขาก็ดูดหลายคนมันจะเป็นอย่างคนอื่น
ก็คนอื่นไงไปยากหยังนำเขาแหม
เอาเขาก็อยากลองดูบ้างว่ามันเป็นแบบอะไร
สิมาอยากลองหยังมึงเคยเฮ็ดมาแล้วเองแล้วมันได้แล้วมันเป็นจั่งใดบ่
เอา นั่นแหละเขาก็คิดถึงความหลังเขาก็อยากกลับไปดูดี
ก็มันบ่ดีไง
เอาเขาแบบมีเรื่องให้เครียดไงเขาเลยอยากดูด
ก็ไปเฮ็ดติล่ะเอ้า
นั่นแหละ แล้วเอาเขาถิ่มไปยังไง
อุ๊ยแตกเลยว่ะ เธอ
อะไร อะไร อะไร
ตายเลยมึงเฮ็ด
อะไร
ม่วนติอยู่ไสล่ะ
เนี่ย
ยาสูบ
เราจะแกล้งทีมละ
ยังอยู่ไสวะ
ทำไมได้เด็ดอ่ะ
ฮะ
ไม่เด็ดอ่ะ เออ
ก็สิเอามาให้ไงก็เห็นอยากเฮ็ดไง เออ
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 เสียนอยากดูดอ่ะ
โอ้ยยันไปพุ่นอยู่ ห่วย
ถ่ายคลิปแกล้งกันซื้ออยากหัวซื้อว่าเธอแบบอยากเห็นเขาแบบเป็นยังไง
บ่เป็นจั่งใดก็สิขอเฮ็ดนำซื่อๆเอ้า
นั่นแหละ โอเค โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยกล่องกู โอเคครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
เธอถ่ายเฮ็ดหยัง
ฮะ
ถ่ายเฮ็ดหยัง
ทายเบิ่ง character ซื้อถ้าเห็นเธอสูบบุหรี่ไว้อย่างเดียวเห็นเขาสูบบุหรี่สิเป็นยังไง
ผู้ช่องกระโปกว่าซะเฮ็ดยาสูบ แจนก็เล่นตามมันเกมไปจั่งซั้นล่ะ
นั่นแหละ
ก็บ่หัวร้อนล่ะแค่สูบบุหรี่อะครับน้องๆมันจะอะไรมากอะเออ
อื ม
แค่สูบบุหรี่อย่าไปดูเลยช่อง เอ็กซ์ เดอะ ทอยเรด ไปดูช่อง แจนนี่ จัสมิน ดีกว่า
อืมชอบกากากันนะ
มีสาระกว่าเยอะ
ชอบกากากันนะ
ฮะ
ชอบกากากันนะ
แข่งกันบ่ล่ะไปสิล้านซับก่อนกันเอาบ่ล่ะ อ่า
<laughs> โอเคครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย